สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่นะครับอันนี้เป็น อี พี แรกนะครับชื่อช่องว่า น้ำลายแตกนะครับมื้อนี้ผมมีเมนู ด้านหน้าผมครับ ถาดบักใหญ่หนึ่งครับอันนี้เป็นแกงเป๊ะนะครับก็จะมีหน่อไม้นะครับแล้วก็มีไข่มดแดงกับผักหวานนะครับก็จะเสียงดังได้ยังน้อยด้วยครับว่าข้างหน้าเป็นถนนนะครับแล้วที่จะคาดบ่ได้นะครับสำหรับเมนูมื้อนี้นะครับ นี่ครับ ตำบักหุ่งครับโอ้ โอ้ ขาดบ่ได้เด้อครับตำบักหุ่งครับ ออกจากโคกเลยนะฮะ อ่ะมากินน้ำกันครับมากินตำบักหุ่งนะครับกับแกงเป๊ะนะครับแกงเป๊ะไข่มดแดงกับผักหวานช่วงนี้กับกำลังดีเลยนะครับกำลังมีเอ่อผักหวานกับอ่า ไข่มดแดงกำลังคักเลยข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งกันเด้อแกงเป๊ะครับ ไข่มดแดงนะฮะโอ้โหควันครับ สุดยอดเลยนะฮะ มันสิบดาดปะเพื่อ หนึ่งสองครับ อืม อืม ว้าสุดยอดเลยปลาแดะนี่หอมมากๆเลย มันอยู่ที่ปลาแดะเนาะ มันอยู่ที่ปลาร้าครับอยู่ที่ปลาร้า ผักหวานครับช่วงนี้ผักหวานก็กำลัง กำลังดีเลยพุ่นโอ้โห อ่ะสิลองชิมคำนี้ครับมันคือสิบดาดปะเนาะ มากินน้ำกันครับ อาปะกว้างๆ อืม โอ้ อืม อืม น้ำลายแตะครับผม ต่อไปส้มตำครับตำมักหุ่งนะครับตำบักหุ่งบ้านๆเฮานี่แหละนะฮะตำบักหุ่งปลาแดะนะครับ ตำบักหุ่งเฉยๆสิขาดบ่ได้ครับกับเมนูนี้นะครับกินข้าวยามใดก็ต้องบ่พลาด อืมอืม ฮ้อนๆเลยครับนี่ฮ้อนๆเลย อืม ก็มีเนี่ย มาบวบมาบวบ มาบวบนี่ตัวคักเลยนะครับ โอ้ ก็ฝากเพื่อนๆในเด้อครับเด้ออันนี้ก็เป็น อี พี แรกของทางผมนะครับกับช่องน้ำลายแตะนะครับ ก็จะมีนี่ครับด้านหน้าเป็นแกงเป๊ะนะครับ ถาดบากใหญ่นึงนะครับแล้วก็ตำบักหุ่งนะครับ ตำหุ่งก็เสียบทว่า เออว่ะมันอยู่ที่ประแดะนะตำหุ่งกันเนาะ อืมอืม โอ้ ไข่มดแดงครับเป็นอาหารชั้นสูงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูของไข่มดแดง อือหือ อือหือ จังสีจังสี <laughs> คุยจังสีครับ <laughs> อืม ฮ้อน ฟ้าวฟ้าวหลายโพดครับก็เลยบได้เตรียมชุดพักมาเอาไว้ อี พี ที่สองเด้อเดี๋ยวจะเตรียมชุดพักมาให้อลังการเลยนะครับมื้อนี้เตรียมพักมาบ่ทัน ก็เป็นความใฝ่ฝันของผมคือกันครับที่จะเปิดช่องที่เกี่ยวกับการกินนะครับเห็นหลายๆช่องนี่กินเนี่ยเป็นแต่แซ่บโอ้ยักเอ็ดเด้นะครับจะโอกาสดีเลยมื้อนี้นะครับ อี พี แรกฝากเนื้อฝากตัวเด้อนะครับกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ที่สองครับ อืม อืม ไข่มดแดง ช่วงนี้กลับไปตลาดก็เต็มตลาดอยู่ฮะ สดน้ำเลยเด้อครับขออนุญาตสดน้ำ โอ้ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ควันทวนๆอยู่ครับยัดเข้าปากนี่คือสิ เนาะจังใดก็ต้อง อืม ฮ้อน ลำหุ้งมา อืม อืม นี่ยังเนี่ย บวบบ่ โอ้นี่ดีกว่านี่ดีกว่าหน่อไม้นะครับหน่อไม้ไข่มดแดงนะ มันเข้ากันเห็นไหม <laughs> มันหอนเดี๋ยวใจเย็น อื สุดๆเลยครับสุดยอดเลย อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ เอ็ดกินเองครับเอ็ดกินเอง อันนี้ครับ เอ็ดกินเองครับ ผมกับพ่อเอ็ดเมนู อีสานบ้านเฮากับเอ็ดได้หลายเมนูอยู่ได้นะฮะ ช่วงนี้กับโควิดครับกะ กะไปใส่มาใส่กันระมัดระวังเลยเด้อนะครับ จากปีนี้จากสีเดนสงกรานต์บ่บุ อ๋อคำนึง อืม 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 เฮือแตนเฮือแตน <laughs> อืม ตำมะฮุ่งกันนะ อืม มีความสุขแท้ครับได้กินปลาแดะนี่ <laughs> เฮาสิคาดบ่ได้เลยครับสำหรับปลาแดะปลาร้าปลาแดกนะครับ เมนูอีสานบ้านเฮานี้ถ้าขาดปลาแดะไปก็มันบ่แม่นเมนูอีสานครับ ต้องมีปลาแดะกับปลาร้าปลาแดะนะครับ ใส่เป็นตอนแห้งแซ่บตัว อืม ฮ้อนโละคอ คือเอสเอสไม่ไหม้เลยครับเอสไม่ไหม้เสร็จแล้วก็ ยกถาด เทลงหม้อเทลงถาดนะครับ มันก็เลยอยากฮ้อนอย่างน้อยเด้อ ทำมาหุ้งนะ อืม หอม สัตว์กระโบกแต่ว่าเอ่อผักหวานนี่ก็ช่วงนี้ก็ ดีครับวัดอ่อนดีนะครับมันอ่อนดีเป็นยอดมัน หวานสมซื้อเด้อผักหวานนี่กันเนาะ อืมหืม โอ้ยเฮือแตนเฮือแตน <laughs> อืม อ่าเจ็บคอเลยครับขอประทานอภัยเด้อ เหือแตะเหือแตนเบิดแล้วนี่ แต่มะฮุ่งกับเพชร <laughs> ทั้งเพชรจือฮ้อนครับอันนี้ อืมหืม โอ้ อี พี แรกของผมนี่กับผมก็ จัดแนวแซบอยู่ด้วยครับกับพ่อแซบกับพ่อกินอยู่นะครับก็แซบอยู่ถือว่าเป็นเมนูอีสานบ้านเฮานะครับ ที่แต่ละบ้านเขาก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยเอ็ดกันอยู่นะครับ เอ็ดกินแรงกันก็มีไข่มดแดงเป็นส่วนประกอบแล้วก็ผักหวานนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ อืมอืม สดน้ำกันครับ สุดยอด เนื้อแตะ นะ ใส่ละหน่อไม้หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ หน่อไม้เส้นนะครับเอามาจักเป็นเส้นๆเหรอ อืมอืม โอ้เหือดแตะครับ โอ้ยสุดยอด อี พี แรกนะครับ อี พี แรกมาเนี่ยฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยเด้อครับผม มันเป็นความฝันของผมนะครับอยากเอ็ดคลิปกินอย่างที่น้ำเขาเนี่ย แต่ห้างเธอกับกินดิบบ่ได้กับขอประทานอภัย ต้องไปฝึกต้นนะไปฝึกก่อน แต่ก็เคยกินอยู่ดอก เคยกินอยู่ ตอนสมัยเป็นหนุ่มกว่านี้ครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ เท่าขึ้นแล้วก็ เอากินซุปเอาแล้วกัน อืมอืม บ้าเฮ้ย ปลาแดะเราแบบสุดยอดเลยนะ อยู่ที่ปลาแดะอีหลีเวลา ตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่งกับปรุงกับข้าวอ่ะ ปลาแดะบ่แซ่บก็เอ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างบ่แซ่บตามไปนะครับ ใส่ผงนัวอะไรก็ ลิ้นซ่าเลยพี่น้องเลย อืม โอ้ มันต้องมีอย่างเย็นๆเนาะ เอาไว้ อี พี ที่สองแล้วกันอาจจะมีอย่างเย็นๆ ฮะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อี พี แรกนะครับให้กำลังใจกันเด้อนะครับกด subscribe นะครับกดแชร์นะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาด อี พี ที่สอง อี พี ที่สองนี้ผมจะเอายังมากินนั้นจะติดตาม อี พี ที่สองนะครับที่ช่อง น้ำลายแตกนะครับอ่า อืม คัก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  กินไปกินมากกับซีเบิร์ดตัวนี้ อืม อืม เหงื่อครับเหงื่อ โอ้ย ทั้งหอนทั้งเผ็ด อ่ะอีกคำหนึ่งครับ โอเคครับขอปิดทิป คำสุดท้ายครับคำนี้ครับ พบกันใหม่ อี พี ที่สองครับขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมนะครับ น้ำลายแตก สวัสดีครับ โอเคเรียบร้อย